พระในดินที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 1,000 ปีนะสำหรับตรงนี้เป็นศิลปะคุปตะหรือธราวดี มีอายุไม่ต่ำกว่าพันปีแล้วค้นพบที่ กุเขาคังในนะสำหรับพระพิมพ์นี้ก็คือที่กุศรีเทพ นะเป็นพระเก่าเป็นพระเนื้อดิน ของ โบราณอีกหนึ่งชิ้นที่อยากจะนำเสนอ เป็นศิลปะนูนสูง นะศิลปะนูนสูงค่อนข้างจะสวยคมชัดมากๆเลย เนื้อดินเนี่ยเหมือนกับดินที่ปั้นโดยรอบ องค์เขาคังในนะถ้าใครที่ไปเขาคังในเนี่ย นะอยากให้สังเกตนิดหนึ่งบริเวณโดยรอบเนี่ย จะมีการปั้นนะปั้นเป็นรูปยักษ์นะแบกแท่นไว้นะก็คือแบก เขาคังในไว้เนี่ยโดยรอบนะแต่เนื่องจากว่าอาจจะผ่านกาลเวลามาเป็นพันปี ก็จะมีการหลุดร่อนไป ลักษณะเนื้อดินแบบเดียวกันนะเป็นเขาเรียกดินปั้นปูนปั้นนะในสมัยโบราณ ซึ่งมีอายุเป็นพันปีพระสวยๆแบบนี้น่าเก็บน่าสะสมเนาะสำหรับพระ มีอายุนะไม่ต่ำกว่าพันปี องค์นี้เป็น เขาเรียกว่า ยอดขุนพล